สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกองทุน FundingPips นะครับเพื่อนๆซึ่งเขาได้อัปเดตโครงสร้างการจ่ายเงินหรือการ Pay out นะครับหรือการถอนนะเพื่อนๆเขาจะอัปเดตอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับจริงๆแล้วสัปดาห์นี้ผมต้องมาอัปเดตการ Pay out หรือว่ารีวิวการถอนเงินนะครับเพื่อนๆแต่ไม่สามารถถอนได้นะครับอันนี้ก็หลายคนก็ เจอสภาวะเดียวกันกับผมนะครับคือต้องรอการถอนนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาปรับโครงสร้างใหม่เนาะ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับทาง FundingPips เขาได้ส่งอีเมลน่าจะหาทุกๆคนหรือทุกๆคนที่ถือพอร์ต Funded หรือทุกคนที่เป็นลูกค้าของ FundingPips นะครับเพื่อนๆหรือเป็นนักเทรดของทางกองทุนเขานะเขาอาจจะส่ง อีเมลนะครับเพื่อนๆมาให้ทุกๆคนทราบนะครับว่าเขาเปลี่ยนโครงสร้างเรื่องการถอนนะเพื่อนๆโครงสร้างเรื่องการถอนนี่เขาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับจากนะเพื่อนๆจากเดิม ห้า วันนะครับห้าวันอ่า day trading นะครับหรือ ห้า วันทำการเนาะหลังจากที่เราเทรดห้าวันนะครับเราจะสามารถถอนได้ทุกๆห้าวันหรือเรียกง่ายๆว่าถอนวันไหนก็ได้นะครับหลังจากที่เราเทรดห้าวันแล้วโอเคไหมครับนึกภาพออกเนาะ ส่วนการเปลี่ยนรูปแบบการ Pay out ใหม่นะครับเพื่อนๆ เขาจะให้ถอนทุกๆวันอังคารนะครับเพื่อนๆ อ้าวมันคืออะไรเนี่ย <laughs> Payroll every Tuesday นะครับเพื่อนๆเขาบอกว่า get your payout which four day trading day นะเพื่อนๆหรือว่า ปรับมาจากห้า day trading นะกลายเป็น อ่าสี่วันนะครับสี่วัน trading day นะ เขาจะอนุญาตให้ถอนแค่เฉพาะวันอังคารเท่านั้น คือวันอังคารเนี่ยจะเป็นวัน payday หรือว่า request payout นะครับเพื่อนๆส่วนวันพุธ พฤหัสศุกร์ก็จะเป็นวันที่ การเทรดไปเรื่อยๆให้มันครบสี่ day trade นะครับจนถึงวันจันทร์เนาะเพื่อนๆจนถึงวันจันทร์เราถึงจะมีสิทธิ์ถอน วันอังคารนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ อนุญาตให้ถอนเฉพาะวันอังคารเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวมันมีรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า สิ่งที่เขาเปลี่ยนโครงสร้างการ pay out เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับมันมีผลอะไรกับคนที่เทรดอยู่แล้วก็ มันเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็รู้สึก ผมก็รู้สึกได้นิดๆนะครับว่ามันยังไงก็ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าการปรับจาก ห้า วันเป็น สี่ วันนี่คือข้อดีนะเพื่อนๆนี่ข้อดีนะ แต่ข้อเสียนะครับเพื่อนๆก็คือคุณสามารถถอนได้แค่วันอังคารเท่านั้น เนาะเพื่อนๆและ limit เวลาด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะผมแปลเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆชมแล้วก็อ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับคือขอการจ่ายใหม่นะครับเพื่อนๆใช้แบบฟอร์มการขอจ่ายเงินนะ อ่าเขาบอกว่าเราจะสามารถขอการจ่ายเงินได้ทุกๆวันอังคารนะเพื่อนๆระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาตามเวลาดูไบ เขาบอกนะครับว่าเวลาในเอเชียเขตกรุงเทพก็คือบ้านเรานี่เองสามารถถอนได้ภายในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับเพื่อนๆหรือเที่ยงถึงสี่ทุ่มเนาะ เที่ยงถึงสี่ทุ่มนะครับตามเขตเวลาเอเชียหรือกรุงเทพของเรานี่ครับ เขาจะมีผลตั้งแต่วันที่สี่มิถุนาหรือวันอังคารที่จะถึงนี่นะครับเพื่อนๆวันที่สี่มิถุนาถึงจะอนุญาตให้ถอนนะครับคือตอนนี้ทุกคนรอการเปย์เอาอยู่นะครับเพื่อนๆผมก็เห็นหลายคนนะครับก็มาบ่นเนาะมาบ่นว่าแบบเอ๊ะเหมือนผมเนี่ยผมเทรดไปเจ็ดวันแล้วนะครับเพื่อนๆหน้าอ่าวันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันที่แปด trading เนาะก็คือ แปดวัน trading day ของผมแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้จ่ายเลยผมยังไม่ได้ถอนเลยนะครับผมต้องรอมาถอนรอบวันที่สี่มิถุนายนนะครับนั่นก็คือเป็นการ pay out ครั้งแรกของผม แล้วเขาก็บอกนะครับว่าการ pay out ก็จะมีระยะเวลานะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งวันทำการถึงสี่วันทำการเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะเดี๋ยว การ pay out จริงๆสำหรับที่ผมจะถอนจริงๆให้เพื่อนๆชมเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ ผมจะมาอัปเดตนะครับว่า กี่วันเงินเข้านะครับเพื่อนๆแล้วก็ถอนไวหรือเปล่านะครับ ส่วนนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านกติกานะนี่ก็เป็นกติกาเดิมมาแหละสำหรับใครที่ยังไม่เคยขอ Pay out หรือว่ายังไม่เคยถอนของทางกองทุน FundingPips นะครับผมก็จะได้อ่านกติกาให้เพื่อนๆรับฟังด้วยเนาะว่า เงื่อนไขในการถอนต้องอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าให้รออย่างน้อยสิบห้านาทีนะครับหลังจากที่เรามี order trade เนาะหรือว่าการปิด position นะเพื่อนๆปิด order trade ทุกอย่าง ให้รอสิบห้านาทีนะครับถึงจะมา request payout ได้หรือว่ามาทำการถอนเงินได้นะครับจำไว้นะเพื่อนๆต้องรออย่างน้อยสิบห้านาทีนะครับเป็นการอัปเดตนะครับแล้วก็จำนวนเงินขั้นต่ำสำหรับการจ่ายนะครับเงินที่มีสิทธิ์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับของยอดค่าเหลือเริ่มต้นนั่นก็คืออ่าเริ่มต้น balance นะครับพอร์ตเพื่อนๆอ่า มี account size อยู่ที่เท่าไหร่ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ account size นั้นนะครับ ห้าพัน ก็ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่น ก็หนึ่งร้อย ดอลลาร์อะไรอย่างนี้นะครับ หนึ่งแสนก็ ต้องขั้นต่ำ หนึ่งพัน ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับ การจ่ายเงินนะครับที่ต่ำกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์นะเพื่อนๆจะดำเนินผ่านคริปโตเท่านั้นนะครับ ส่วนการจ่ายเงินที่สูงกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ เนาะถ้าสมมติว่าเราจะ pay out ออกมาเนาะแล้วมันมากกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์นะเพื่อนๆจะต้องดำเนินผ่าน Live นะครับเพื่อนๆผ่านโปรแกรม Live นะครับนั่นคืออ่ามันเป็นตัวกลางในการถอนนะครับเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะเขาก็จะให้ถอนผ่าน Live เท่านั้นแล้วก็ส่วนอ่า Live เนี่ยจะถอนผ่านอ่าถอนตรงเข้าธนาคารเราหรือคริปโตก็ได้นะครับมันจะมีอยู่สอง choice นะ ส่วนใครไม่รู้ก็สามารถไป search ดูได้นะครับว่าอ่า โปรแกรมหรือตัวกลาง Live เนี่ยมันต้องสมัครยังไงแล้วก็ต้องถอนยังไงนะครับก็สามารถไป search หาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆหาก Live ไม่สนับสนุนประเทศของคุณอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาจะจ่ายผ่านคริปโตได้นะก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆ เอ่อ ก็ประมาณนี้นะครับเขามาอัปเดตใหม่นะแต่ส่วนแต่มันทำให้เราได้คิดนะครับตอนนี้เนาะเพื่อนๆตอนนี้ อาจจะเป็น อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะ FundingPips อาจจะ ขาดสภาพคล่องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนลางสังหรณ์นะแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปคิดนะมันคือความคิดส่วนตัวนะครับหรือคนอื่นอาจจะคิดนั่นแหละอาจจะคิดเหมือนผมนั่นแหละแต่ว่า อย่าเพิ่งเอาไปเป็นประเด็นแล้วกันเพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็การอัปเดตครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นซ่อนแง่ซ่อนเงื่อนอะไรหรือเปล่านะครับเนาะเพื่อนๆเพราะว่า การเลื่อนแบบนี้นะครับหลังจากที่เขาประกาศมาจากวันที่ยี่สิบแปดนะครับหลังจากวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สี่นี่คือไม่มีการ request payout เลยนะครับเพื่อนๆหรือไม่มีใครสามารถถอนเงินจาก FundingPips ได้เลย อ่าพูดง่ายๆก็คือเขาชะลอการจ่ายนะเพื่อนๆถ้าสมมตินะสมมติว่ามีเงื่อนงำมีอะไรสักอย่างในหลังบ้านของกองทุนเขานะครับเพื่อนๆมันก็เป็นการชะลอการจ่ายเพื่อที่จะให้จ่ายภายในวันเดียวก็คือจ่ายแค่วันอังคารเนาะเขาอาจจะเป็นการอ่า management การจ่ายเงินของเขาก็ได้นะอันนี้ก็ ต้องรอดูนะครับว่าเป็นความจริงใจหรือเปล่าแล้วก็เป็นการอัปเดตที่ดีหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมนะถ้าเขายังจ่ายเงินอยู่แล้วก็สภาพคล่องเขายังดีอยู่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่า ในอีเมลนะครับผมไปอ่านรายละเอียดมาเขายังบอกว่าอ่าเรื่องการจ่ายของเขาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นการ pay out ที่เร็วสุดๆในอุตสาหกรรมกองทุนนะครับเพราะว่าอ่า prop firm อื่นๆนะครับยังจ่าย ยังจ่าย Payout อย่างเร็วนะครับก็คือสองสัปดาห์หรือสิบสี่วันนะเพื่อนๆหรือบางกองทุนก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันเลยนะครับถึงจะ Payout ได้ในครั้งแรกเนาะ เขาก็ยัง confirm นะว่าเขามีดีอยู่ เขาปรับเปลี่ยนมาเป็น จากห้าวันจากเร็วอยู่แล้วนะครับเป็นเร็วกว่าเดิมนะครับแต่เสียข้อแม้ก็คือคุณต้องถอนภายในวันอังคารเท่านั้นและเป็นเวลาประเทศไทยก็คือ สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงตรงนะครับถึงสี่ทุ่มเนาะเพื่อนๆโอเคไหมวันนี้ผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังนะเพื่อนๆในของกองทุน FundingPips นะครับส่วนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวการ Payout นะครับแล้วก็จะ Payout เท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับก็วันนี้มาอัปเดตแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ